แขนเสื้อนะคะ พอแยกจีบแล้วอะแขนมันจะยาวอะอืม แขนมันจะยาวขึ้น เคยเจอไหม แล้วทีนี้ ล็อกลายไว้อะมันแก้ยากรู้ป่ะ เนาะ ทำยังไงอะถึงจะสร้างแพทเทิร์นแล้วอะมันออกมาพอดี เคยเจอปัญหาใช่ไหม ใช้แพทเทิร์นแขนยาว เดิม แล้วก็มาแยกจีบ หัวแขน เสร็จแล้วแขนยาวไปบ้านอื่นเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น เวลามันแก้แก้ยากมากเลยนะทำไงอ่ะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่หม่องบอกเดี๋ยวนี้ นะก้มหัวลงก้มหน้าลง เมื่อเรา ใช้แพทเทิร์นสำหรับแยกจีบนะคะ ให้เราคำนวณจุดที่เราจะแยกอ่ะว่าเราจะแยก ออกกว้างเท่าไหร่ค่ะ ระดับการการแยกอ่ะเราจะแยกอยู่ตรงเนี้ยจีบสุดท้ายหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามจีบ จีบสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะคะให้เราวัดจากตรงเนี้ยจีบสุดท้ายของเราวัดความยาวเก็บเอาไว้นะคะ วัดไป จืด นี่ อ่ะสมมุติตอนนี้ ยี่สิบครึ่งนะคะยี่สิบครึ่ง พอเราแยกเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเราจะยกขึ้นแล้วก็แยก แล้วก็แยกออกแบบนี้นะคะ ทีนี้ระยะอันเนี้ยมันจะสูงขึ้นอีกตั้งเยอะ มันจะสูงขึ้นอีกตั้งเยอะนะคะ ทีนี้แขนมันก็เลยยาว แขนมันก็เลยยาว อ่ะพอเราเจียบจับจีบเข้าไปตรงนี้มันกระทุ้งจริงมันกระทุ้งจริงแต่ความยาวมันก็ยังยาวอยู่ เคยเจอนะอ่ะ ทีนี้เราเราจะทำยังไงให้มันพอดีนะว่าบางทีเรา บางทีเราทำผ้าลายอ่ะมันมีปัญหาการแก้มากเลยนะคะ ให้เราเช็คแบบนี้นะคะ เห็นไหมจีบสุดท้ายเมื่อกี้ที่เราล็อกจีบสุดท้าย ตรงเนี้ย ได้เท่าไหร่ นะ เราก็จับมาที่จีบสุดท้ายนี่เราก็วัดความยาวลงไปที่จุดเดิมนะคะ ให้ได้เท่าเดิมเนี่ยอันนี้มันจะยาวลงอยู่เกือบนิ้วสามสี่นี้นะ เนี่ยแล้วเราก็จะได้พับขึ้นความยาวเราก็จะได้ปกติเลยความยาวเราก็จะได้ เท่าเดิมต้องเช็คด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นผ้าเฉลียงอ่ะมันก็ยิ่งมีปัญหามากขึ้นด้วย ทีนี้ให้เราเช็คอันนี้ด้วย เกล็ด เนี่ย เราเอาขึ้นมาสามสี่ทีนี้เราก็หารครึ่งเราก็ยกขึ้นมาอีกอย่างละหน่อย มันจะได้มันจะได้แขนมันจะได้เท่ากัน นะคะมันจะได้จังหวะของมันนะ โอเคหวังว่าจะ เกิดประโยชน์นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ